ซองนั่นเอง ไม่รู้เกมเกมนี้คือผมเห็นมากิ้งเล่นมาตั้งนานแล้วไม่ได้อ่านสาเหตุคือโทรศัพท์ไม่ได้แรงมากอันนี้ตอนนี้อ่านได้แล้ว ถ้าติดเรื่องสิทธิ์ขอโทษด้วยคือ ปุ่มปิดเพลงมันมีไหมอู้มีคนไทยด้วยวะ ผมลองเล่นแบบคนเดียวดูดิ แบบ เล่น บี บี ซี ใช่ จะเล่นคนเดียว หยิบสองไอเทม โอเค ถ้าใครไม่เคยเล่นเกมนี้เดี๋ยวผมจะสอนให้คือคุณหยิบในกล่องเอาวางตรงไหนได้ที่คุณอยากวาง แล้วดูหลอดเลือดคุณไว้ แล้วนับลูกศรไว้มีลูกศรเท่าไหร่ ลูกศรจริงสองลูกศรสาม ปลอมอืมสองจริงสามปลอม เอายังไงดีวะมันมีสลับลูกศรกับมีดคอมโบแม่ง เออยิงมัน สองในสองห้าสิบมาสิบละวัดดวงและดุก มันเรียกว่าดุกหรือมันเรียกว่า วี ซี ป่ะผมไม่รู้อะ โอ้สองในหนึ่งโอ้โอกาสเยอะมากสุดยิง นั่นไงกูว่าแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย ขโมยเลยเอามีดของเกมา เจ้า บี บี ซี ผมจะเรียกว่า วี ซี นะผมจะไม่เรียกดูเพราะว่ามันจะขายออก ได้แล้วตายแล้ว วี ซี สองนามีด เดี๋ยว วี ซี ก็ยิงเราครับเพราะว่านัดยิง ไม่ต้องห่วงผมมียิวอยู่ ยิงมาเลย หยิบสองเทมได้อะไร มือถือแว่นอืมของดี สามในสองโอเค มาว่ะ โอ้มันมีแว่นสองอัน ยึดเค สามในสองเหรอ อย่างแรกสูบก่อน ไม่ไม่ไม่มันคือเทียนเนี่ยมันไม่ใช่บุหรี่ โอเค มาสามในสองแว่นเอามาดู โลสนปลอมอีได้เวลาสามในหนึ่งโหโลสูตรจริงเยอะมากนะ โปะ โอเควัดดวงแล้วจะออกไหม คือสามในหนึ่งเลยนะ มันต้องออกอ่ะ เออ สองในหนึ่ง โอ้มันมีแว่นสองแว่นสามารถดูได้เลยนะ นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องใช้ น่าสนใจนี่ น่าสนใจมาก อืม ยิงมาเลยดิ แล้วเหลือห้าสิบห้าสิบใช่ไหม ห้าสิบห้าสิบ มือถือมันมันวัดได้ไหม ห้าสิบห้าสิบ นัดที่สองอันจริง มันเป็นนัดที่สองนัดที่สองอันนัดแรกปลอมดิ เอาเบอร์ถือบอกว่านัดที่สองจริง อ่าเบอร์ถือไม่โกหกว่ะเย็ดจีตายซะดู อ๋อตายสิบีซีไม่ใช่ดู จะนะดูแล้ว บีบีซี มีด บุหรี่เอาไม่ใช่เทียน สามในสองอืม เริ่มก่อนดู อ๋อเริ่มก่อนวีซีอ่ะจะเรียกดูอีกแล้ว มา ผมอยากให้เพื่อนมาเล่นด้วยจังใครดวงแข็งว่ะ โอ้นั่นสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ <gasps> โอ้ my god ดวงดีว่ะ บี ซี น่าสนใจมาก มาสิ นัดจริงแน่เลย นั่นไงว่าแล้ว สองในสองห้าสิบห้าสิบวัดดวงเหรอ ลองยิงตัวเองก่อนไหม เผื่อเผื่อเผื่อ ผมมีมีดอยู่ครับไม่ต้องห่วง ลองยิงตัวเองก่อน ห้าสิบห้าสิบผู้ชมชี้ไปไหนไงยิงฝั่งโน้นยิงฝั่งเรา เอายังไงดีห้าสิบห้าลองฟังผมก่อน ดวงผมเป็นยังไง ยิงมา วีซี ดวงดีจริงๆดวงสวยจริงๆ เอ๊ะเหลือลูกศูนย์จริงแค่นัดเดียวนะ เออนัดจริงนัดเดียวนะ อ่ารอบนี้ โอ้เอาไม่ บี บี ซี แกเจอดีแน่ สองหน้าเมตร นัดจริงเพราะว่าผมนับไปแล้ว อืมนั่นไงว่าแล้วนัดจริง นัดปลอมอ่ะนัดปลอมนั่นไงว่าแล้ว โอเคหยิบสองไอเทม ขโมย กุญแจ โอ้โอ้โหสามในหนึ่งอื้อหือสามในหนึ่ง ไม่ออกก็บ้าแล้ว ไม่ออกก็เบอร์เกิน ผมว่าต้องออกอ่ะสามในหนึ่งมันต้องออกอ่ะเรื่องสุดจริง ไม่เวอร์เกิน มา ดูเห็นนี่บะไม่ สองรอบได้เลยนะ สองนี่หนึ่งเปิด โอเค ได้เวลาล็อก วี ซี เอาไป วี ซี กุญแจ สองในหนึ่งอ่า โอเค เหลือแค่หนึ่งหนึ่ง ห้าสิบห้าสิบวัดดวงเหรอ ลองสลับทุกศูนย์ไหมเผื่อเผื่อได้ มา สลับลูกศูนย์ ผมว่าตรงอันนี้นัดปลอมเป็น สลับลูกศูนย์ให้เป็นนัดจริง โอเค มา อ่ะเมื่อกี้นัดจริงเหรอ นัดติดนัดจริงติดสามรอบ ว้าว ดวงสวยจริง ใช่ไหมวีซี อ้าว เดี๋ยวมันนัดจริง อ๋อ ลืมลืมลืม ผมลืม มีสลับลูกศูนย์ เอาอะไร อ๋อ เมียสามในสองโหเล่นนานมาก นี่แค่เล่นแค่ วี ซี นี่ใช้เวลาแปดนาทีแล้วนะ โอเคสามในสองโอ้ นั่นไงว่าแล้วมันล็อกคืน เอาไง วี ซี เซ็ตเบอร์ถือด้วย มันพูดว่าไงเบอร์ถือ ไม่รู้ สามในสองเอาไง วี ซี โอเค ยิงตัวเองก่อน แล้วจัดให้ <laughs> สองในสองเหลือตาเดียว วี ซี เอายังไง โอเค ไม่น่าจะออกมั้ง อ้าว ออกติดอีก <laughs> หนึ่งในสอง วี ซี โดงซวย โอ้สามารถยิงช็อตมันได้นะ ก็ขอดื่มเมียก่อนเพื่อความชัวร์ เอา เออ เอาเมียมา อ่า โอเคลูกศูนย์จริงออกทางนี้ เจ้าตายแล้วเพราะว่า ลูกศูนย์ปลอมทางนี้จะเป็นลูกศูนย์จริงแทนตายซะสี่ เรียบร้อย จี จี เลย อู้ นั่นอะไร กระเป๋าตังค์ของฟรี เอาวะ ได้ตังค์กี่บาทวะ ได้ตังค์หกหมื่นเก้าร้อยหกสิบห้าบาท ดื่มน้ำไปแล้วสามร้อยสามสิบ นั่นอะไรวะ ถูกถูกไล่ออกสิบสามยิงแปด ยิงนัดปลอมใช่ไหมนัดปลอมสอง โอ้น้อยอยู่ เกมมีอยู่แค่นี้ครับใครได้ลูกซองไม่เป็นหรือผมสอนประมาณนี้ โอเค มีคนสร้างเกมมีสี่คน ว้าว ถ้าคุณเข้าเกมแรกๆคือคุณไม่สามารถไปไหนได้นะคุณต้องพิมพ์ชื่อก่อน คือพิมพ์ชื่อว่าอะไรก็ได้คุณแบบจะได้ เนี่ยเปลี่ยนชื่อก็คือแบบคุณไม่ชอบชื่อนี้อยากเปลี่ยนชื่อ เนี่ยเช็ค อะไรอ่ะ ไม่อ่านเว้ย เนี่ยมันคล้ายๆกับเนี่ยให้กดปุ่มไหนก็ได้แบบคุณชอบพิมพ์ว่า เดี๋ยวตัวอะไรวะ ปี ไม่ใช่ กด Z Z A พิซซ่าใช่ผมชอบชื่อนี้พิซซ่า นี่คุณต้องตั้งชื่อก่อนนะคุณจะไปเล่นลูกซองได้ นี่ประมาณนี้มีอยู่แค่เนี้ย ตัวเกมมันมีอยู่แค่นี้ครับผมไม่รู้ตัวเกมมันจะมีแบบเล่นเพื่อนแบบสี่คนใช่ไหมคือมันมีเกมหนึ่งเนี่ยที่เล่นสี่คนได้คือมัน drop item แค่ item เดิมๆอ่ะมันน่าเบื่อแล้วในเกมนี้มันมี item แบบสลับลูกศูนย์อะไร ขโมยของกินยาแบบสี่สี่สิบเปอร์เซ็นต์จะได้สอง เอช พี ก็คือประมาณนั้นแหละ อืมตัวเกมนี้ผมไม่รู้จะมีเล่นมาสี่คนไหมคือเดี๋ยวรอการอัปเดตต่อไปจะต้องรอก่อนตัวเกมมันจะ ให้สี่คนตอนไหน อันน่าต้องอีกยาวนานอ่ะ โอเคผู้ชมผมว่าได้เวลาปิดคลิปแล้วปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า น่า หล่อหล่อสุดที่ใช่ไหมคุณผู้หญิง มันคือคุณผู้หญิงใช่ไหมน่าจะใช่นะ โอเคผู้ชมอย่าลืมกดไลค์ใครด้วยนะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วย นะครับบ๊ายบาย